ปปประเด็นดราม่าน้ำตาหลั่งเชอรีนเดอะสตาร์ถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายคุกคามสรุปประเด็นดราม่าน้ำตาหลั่งเชอรีนเดอะสตาร์ถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายคุกคามหวั่นชีวิตไม่ปลอดภัยถ้าสักวันหายไปอาจไม่มีใครรู้เชื่อเถอะว่าวงการบันเทิงไทยไม่เคยหลับไหลจริงๆซึ่งดราม่าล่าสุดได้เกิดขึ้นกับศิลปินสาวดาวดังอย่างเชอรีนเดอะสตาร์หรือณัฐจารีหรเวชกุลน้องสาวของนิชคุณ สอง พี เอ็ม โดยเธอได้เข้าแจ้งความเอาผิดอดีตสามีฐานทำร้ายร่างกายและคุกคามณ สน.ทองหล่อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่ามกลางสื่อมวลชนที่ขนทัพเข้าไปทำข่าวเพราะอยากรู้สาเหตุของที่มาที่ไปในการขึ้น โรงพักครั้งนี้ซึ่งทีมข่าวบันเทิงนิวออนไลน์ได้สรุปเหตุการณ์มาแบบย่อยง่ายๆให้ทุกคนได้เข้าใจถึงเรื่องราวทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วโดยเชอรีนเผยว่าเธอถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายหลายครั้งทั้งตบตีและฉุดกระชากย้อนไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกทำร้ายเรื่อยมาตั้งแต่หลังคลอดลูกและครั้งสุดท้ายคือเดือนกันยายนปี หกหก เธอมีหลักฐานที่เป็นคลิปและภาพบันทึกเอาไว้ทั้งหมดซึ่งเธอพยายามอดทนแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวจึงตัดสินใจขอเลิกและเข้าแจ้งความเอาผิด ดอกจันสาเหตุเกิดจากความหึงหวงอดีตคนรักเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงและหึงหนักหากในเวลาอื่นๆที่ไม่ได้มึนเมาก็มีอาการฉุนเฉียวง่ายใช้คำพูดที่รุนแรงแต่เมื่อบวกกับฤทธิ์แอลกอฮอล์ก็จะลงมือหนักขึ้นดอกจัน เชอรีนอธิบายเพิ่มเติมถึงสาเหตุการตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามีโดยย้ำว่าสาเหตุหลักมาจากความกังวลต่อความปลอดภัยของตัวเองโดยย้ำว่าอดีตสามีเคยทำร้ายร่างกายเธอหลายครั้งหนึ่งในเหตุการณ์รุนแรงที่สุดคือเธอถูกตบหน้าหลายครั้งจนรู้สึกหวาดกลัวว่าอาจถึงชีวิตเหตุการณ์นั้นทำให้เธอตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านเพียงลำพัง โดยทิ้งลูกไว้กับพี่เลี้ยงแต่ปัจจุบันลูกสาวอยู่ในความปกครองของเธอปัจจุบันประเด็นหลักที่ถกเถียงกันอยู่คือเรื่องการดูแลลูกอดีตสามีต้องการเอาลูกไปเลี้ยง แต่เชอรีนยืนกรานที่จะเลี้ยงลูกเองทั้งคู่เคยตกลงกันว่าหากลูกอยู่กับเชอรีนฝ่ายชายจะไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดูด้านเชอรีนเผยว่าเธอสามารถเลี้ยงดูลูกเองได้และจะไม่ยอมให้ลูกไปอยู่กับอดีตสามีเด็ดขาด เชอรีนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่ารู้สึกหวาดระแวงค่ะแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตไม่ปลอดภัยรู้สึกกลัวไปหมดรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่ปลอดภัยเลยแม้กระทั่งการพาลูกไปให้เขาเจอก็ยังกังวลว่าจะโดนอะไรอีกไหมหากเขาไปพอใจอะไรขึ้นมาเชอรีนขอไม่ไกล่เกลี่ยกับอดีตคนรักเองโยนให้เป็นหน้าที่ของทนายความด้านพี่ชายของเชอรีนนิชคุณรู้สึกเป็นห่วง และได้โทรศัพท์มาคุยกับเธอในตอนแรกเชอรีนไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าวเธอแค่อยากแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐานแต่ทนายแก้วที่ปรึกษาของเธอแนะนำให้เธอเปิดเผยเรื่องราวต่อสาธารณะเพราะว่า กังวลเรื่องความปลอดภัยของเชอรีนและลูก กลัวว่าหากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น จะไม่มีใครทราบ ต้องการเป็นหลักฐานเผื่อไว้ในกรณีที่เธอหรือลูกได้รับอันตราย หลักฐานที่เชอรีนนำไปประกอบการแจ้งความประกอบด้วยรูปภาพที่แสดงรอยช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกายแชทไลน์ที่อดีตสามีส่งมาข่มขู่ เบื้องต้นทนายความระบุว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาอดีตสามีสองข้อหาคือ ทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบ ความรุนแรงในครอบครัวตามพรบความรุนแรงในครอบครัวพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความรุนแรงในครอบครัว และส่วนใหญ่เหยื่อมักจะเป็นผู้หญิง โดยประเด็นนี้ยังขาดการเหลียวแลจากสังคมคนไทย โดยมองว่าเป็นเรื่องผัวเมียการเปิดเผยเรื่องราวของเชอรีนถือเป็นการกระตุ้นให้ สังคมตระหนักถึงปัญหานี้มากขึ้น และหวังว่าจะนำไปสู่แนวทางการแก้ไขเพื่อปกป้องผู้หญิงและเด็กไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงต่อไป